โอเค สบายดีพี่น้องพวกปลายเมื่อสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ และการมื้อนี้น้องกะสิมาสอนโซโล่กลางเพลงภาพถ่ายเด้อพี่น้องเด้อของ บิ๊ก สุรินทร์ โอเค ก่อนอื่นหมดก็ให้พี่น้องตั้งสายกีตาร์ให้มันให้มันมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อตั้งสายให้มันตรงกับแบบเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเดี๋ยวน้องสิเล่นอีกรอบนึงให้ให้พี่น้องฟังเบิ่งเด้อมันสิเล่นแบบนี้เด้อ โอเค และการน้องกะสิมามาแนะนำเป็นแบบกีตาร์โปร่งเนาะพี่น้องนะอันที่จริงกะ นั้นพี่เบิร์ดดินกะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเวลาเราแตะอิหยังเสียงมันอาจ สิดังหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าของของน้องเสียงมันอาจบ่ดังเนาะเพราะว่ากีตาร์โปร่ง มันเป็นกีตาร์ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราบ่มีเงิน สิซื้อกีตาร์ให้มันแพงๆเนาะเราก็เลย ลิ้นหรือว่าแนะนำหรือว่าเรามีความรู้หยังก็แนะนำให้เพื่อนๆแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะโอเค โน้ตแรกเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิเล่นอยู่ที่สายสามเนาะพี่น้องเนาะสายสามห้องห้องที่ห้า แล้วก็ต่อมาบ่แม่น ฟังอีกรอบหนึ่งนะมันสิเล่นแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ โอเค โน้ตแรกเด้อพี่น้องเด้อจะอยู่ที่สายสายสามห้องที่ห้านะ ต่อไป สายเจ็ด ดีดหนึ่งที และก็ดีดอีกสไลด์มาเก้า โอเค ต่อไป สายสี่ห้องห้านะพี่น้องเนาะ สไลด์มาเจ็ด และก็กลับมาหา โอเคกลับท่อนทำอิฐเด้อพี่น้องเด้อช้าๆเด้อ โอเคลิ้นจริงมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ โอเคต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมันสิเล่นแบบนี้เด้อ โอเคต่อไป อยู่ที่ สายสี่ห้องเจ็ด แล้วก็ ลิ้นคือแบบ ท่อนทำอิฐเลยเด้อพี่น้องเด้อ สาย สายสามห้องที่ห้า แล้วก็มาเจ็ด ดีด แล้วก็สไลด์มาเก้า โอเค กลับท่อนทำอิฐเด้อพี่น้องเด้อช้าๆเด้อ โอเค ทีนี้มันก็มีแบบจังหวะแบบอย่างว่องไวนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะต่างกับท่อนทำอิฐท่อนทำอิฐมันแบบนี้เนาะ โอเคท่อนต่อไปมันก็มีความไวแน่ หันแม่นบ่โอเคหลังจากสลับแล้วเด้อบ่แม่นหลังจากสไลด์แล้ว ห้องเก่าแล้วเด้อ โอเค ต่อไปก็คือ เอาแบบที่แบบ พี่เบิร์ดสอนเรื่องนี้เด้อของพี่เบิร์ดสอนน้องก็ลิ้นตามของพี่เบิร์ดเนาะ มันสิแบบนี้นะ โอเคต่อไป สายห้าเนาะสายห้าเนาะห้าเนาะพี่น้องเนาะสายห้าห้องที่เจ็ด แล้วก็ลงสายสี่ห้องที่ห้า แฮมเมอร์ออนมาห้องที่เจ็ด แล้วก็สไลด์มา มาแปดเด้อหลังจากเขาแฮมเมอร์ออน แล้วก็กลับมาเจ็ดคือเก่า แบบนี้เด้อ แล้วก็ดีด สายสี่เด้อสายสี่ห้อง ห้องที่ห้าเด้อสองที โอเค ช้าๆเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ท่อนทำอิฐเลยเด้อเพื่อว่ามันสิบ่งงเนาะ โอเค ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้จับถาบเลยเด้อจับถาบตั้งแต่สายที่สี่เนาะอยู่เฟสที่ห้าเนาะ จับถาบแล้วก็ นิ้วกลางใส่นิ้วกลางเด้อพี่น้องเด้อใส่นิ้วนิ้วกลาง จับสายที่สองเนาะพี่น้องเนาะสายที่สองห้องที่หก แล้วก็ดีดตั้งแต่ สามลงมา เวลาดีดหันหลังจากที่มันถึกสายสอง ให้ hammer on เด้อพี่น้องให้ hammer on ขึ้นแบบนี้เด้อ แบบนี้โอเคต่อไปก็ วางนิ้วกลางห้อง ที่หกคือเก่าแล้วก็ดีด แล้วก็ สายสาม แล้วก็สายสี่ โอเคแล้วก็ดีดอีกสายสี่เด้อพี่น้องอีกดีดอีกหนึ่งทีแล้วก็สไลด์มาเจ็ดบาดนี้ โอเค โอเคตั้งแต่ เอาแต่ทำอิฐเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมันบ่งงเด้อ โอเคหลังจากเฮาสไลด์แล้วเด้อพี่น้องเด้อก็กลับมาดีด สายสายสี่ห้องที่ห้าคือเก่า โอเค ถอนต่อไปก็ แบบนี้เด้อ ແບບນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໂອເຄ ທ່ອນຕໍ່ໄປສາຍສາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສາຍສາມຢູ່ຫ້ອງທີ່ຫ້າເນາະ ແລ້ວກໍສາຍຫ້ອງເຈັດ ສະໄລມາເກົ້າ ແລ້ວກໍດີດ ດີດໜຶ່ງທີ ແລ້ວກໍລາກ ລາກມາເຈັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບນີ້ເດີ້ ແບບນີ້ ແລ້ວກໍເອົານິ້ວ ນິ້ວກາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕະຢູ່ທີ່ຫ້ອງສິບຫ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຫ້ອງສິບຫ້າເດີ້ ສາຍສາມ ແບບນີ້ເດີ້ ຫຼັງຈາກເຮົາຫຼິ້ນແບບນີ້ເດີ້ ແບບນີ້ ແຕ່ວ່າກີຕາ <laughs> ກີຕາໂປ່ງທຳມະດາມັນອາດບໍ່ດັງເນາະ ມັນອາດບໍ່ດັງເທົ່າກີຕາໄຟຟ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂອເຄ ເຂົ້າໃຈຕົງກັນເນາະ ເອົາເດີ້ ໂອເຄ ຕໍ່ໄປຫຼິ້ນແບບນີ້ເດີ້ ໂອເຄ ຕໍ່ໄປຢູ່ທີ່ສາຍ ສາຍສອງຫ້ອງສິບສາມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ແລ້ວກໍມາສິບຫ້າ ແລ້ວກໍດັນ ແລ້ວກໍດັນສາຍ ຫຼັງຈາກດັນສາຍແລ້ວກໍລົງມາດີດສາຍໜຶ່ງຫ້ອງສິບ ສິບເອັດ ຫ້ອງສິບສາມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ລະມາສິບຫ້າ ສິບສາມ ສິບຫ້າ ສາຍສອງເດີ້ ແລ້ວກໍສິບຫ້າ ສາຍສອງຫ້ອງສິບສາມ ໂອເຄ ຊ້າໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໂອເຄ ຕໍ່ໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ບໍ່ແມ່ນ ໂອເຄ ຕໍ່ໄປ ສາຍ ສາຍສາມຫ້ອງທີ່ສິບ ສະໄລມາສິບສອງເດີ້ ບໍ່ແມ່ນ ສະໄລເດີ້ ແລ້ວກໍທາບເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ທາບໃຫ້ມັນຖືກກັບສາຍສອງເດີ້ ເພື່ອວ່ານິ້ວເຮົາມັນຫຼິ້ນສາຍອື່ນງ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍສິບ ສາຍສອງຫ້ອງສິບ ສິບ ສິບສາມ ແລ້ວກໍສາຍສອງ ສິບສອງ ແລ້ວກໍສິບສາມ ໂອເຄ ຮອດສິບສອງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ແບບນີ້ເດີ້ ຊ້າໆເດີ້ ໂອເຄ ທ່ອນຕໍ່ໄປ ສາຍສອງຫ້ອງສິບ ສະໄລມາ ສະໄລມາສິບສາມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສະໄລມາສິບສາມແລ້ວ ແລ້ວກໍດີດສາຍໜຶ່ງຫ້ອງສິບສາມ ສອງ ສອງເທື່ອ ດີດສອງຄັ້ງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ແລ້ວກໍຖອຍມາດີດສິບສອງສາຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍດັນສາຍ ແລ້ວກໍດີດອີກໜຶ່ງທີ ແລ້ວກໍມາ ສິບສາມ ດີດໜຶ່ງທີ ສະໄລມາ ສິບຫ້າ ແລ້ວກໍສະໄລມາ ສິບເຈັດ ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຈົບຢູ່ທີ່ສາຍ ສາຍໜຶ່ງຫ້ອງ ສິບຫ້າ. ໂອເຄ ຊ້າໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໃຫ້ ຫຼືວ່າໝ່ອງໃດທີ່ວ່າແບບນ້ອງບອກລະອຽດກໍໃຫ້ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງແບບຕັ້ງໃຈເບິ່ງນິ້ວມືກັນແລ້ວກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ໂອເຄ ຊ້າໆເດີ້ ຕັ້ງແຕ່ທຳອິດເດີ້. ໂອເຄ ຕັ້ງແຕ່ທ່ອນທຳອິດເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ນ້ອງຊິຫຼິ້ນອີກຊ້າໆເດີ້ ແບບຊ້າໆເລີຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ໂອເຄ ກະມັນພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເອົາແບບທີ່ນ້ອງແນະນຳ ເອົາແບບທີ່ນ້ອງຮູ້ວ່າຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ແບບເອົາແບບທີ່ນ້ອງຮູ້ຫັ້ນນະ ກະແນະນຳເພື່ອນໆແບບຈົບເທົ່ານີ້ແຫຼະເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກັບທ່ອນໂຊໂລກາງຂອງເພງພາບຖ່າຍຂອງພີ່ບິກ ສຸລິນ. ໂອເຄ ກໍຢ່າລືມໃຫ້ພີ່ນ້ອງຝາກກົດໄລກົດແຊນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເພື່ອວ່າຊ່ອງນ້ອງກະຍັງບໍ່ມີຜູ້ຕິດຕາມໄດ້ຫຼາຍເນາະ. ໂອເຄ ກໍໝົດພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຂໍຂອບໃຈ ຫຼືວ່າຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ຂໍຂອບໃຈຄັບຜົມ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ແບບເຂົ້າມາຮັບຊົມແບບຄລິບວິດີໂອຂອງນ້ອງນະ ຂໍຂອບຄຸນຄັບຜົມ. ໂອເຄ ຄລິບໜ້າເຈີກັນຄັບຜົມ.